สวัสดีค่ะ วันนี้เพชรจะพาพี่ๆมาชมขั้นตอนการทอผ้าไหมแบบย้อมสีจากธรรมชาติค่ะ วันนี้เราจะย้อมสีธรรมชาติจากเปลือกของต้นไม้ยมค่ะ คลิปนี้แพรได้เรียบเรียงทั้งหมด 5 ขั้นตอนด้วยกัน เดี๋ยวเรามาชมไปพร้อมกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรก เราใช้มีดถากเอาเปลือกของต้นไม้ยมกันก่อนค่ะ เอาส่วนเปลือกที่มีดถากออกได้นะคะ สัดส่วนใช้เปลือกมะยม 3 กิโลกรัม ต่อเส้นไหม 1 กิโลกรัม แต่วันนี้เราจะย้อมเส้นไหมแค่ครึ่งกิโล เราก็เลยลดสัดส่วนลง ใช้เปลือกไม้ 1 กิโลครึ่งค่ะ หรือหากว่าถ้าต้องการสีที่เข้มมากขึ้น หรือต้องการสีจางลง ก็สามารถเพิ่มหรือลดปริมาณเปลือกได้ค่ะ ขั้นตอนที่ 2 คือขั้นตอนการต้มเปลือกไม้เพื่อเอาสีค่ะ หลังจากที่เราได้เปลือกไม้มาแล้ว การต้มเราจะใช้น้ำฝนหรือน้ำประปาก็ได้ วันนี้เราย้อมเส้นไหมครึ่งกิโลกรัมหรือ 5 ขีด จะใช้น้ำ 15 ลิตร และเปลือกไม้ 1 กิโลครึ่งค่ะ วิธีต้มก็ไม่มีอะไรซับซ้อนค่ะ ต้มในน้ำเดือดประมาณ 2-3 ชั่วโมง เสร็จแล้วทิ้งให้คลายร้อนสักหน่อย แล้วนำมากรองเอาเฉพาะน้ำ ทีนี้เราก็ได้น้ำสีจากธรรมชาติ พร้อมนำไปย้อมแล้วค่ะ มาถึงขั้นตอนที่ 3 คือขั้นตอนลงย้อม ต่อจากขั้นตอนที่แล้ว เมื่อได้น้ำสีจากเปลือกไม้แล้ว ถ้าน้ำเปลือกไม้ยังอุ่นๆอยู่ ให้เอาไหมที่ผ่านการล้างกาวไหมแล้ว ลงแช่น้ำสีได้เลย จากนั้นก็เอาตั้งไฟพออุ่นๆ ย้ำนะคะว่าต้มแค่อุ่นๆเท่านั้น วันนี้เราย้อมเส้นพุ่งและเส้นยืนไปพร้อมกันเลยค่ะ ไหมหูกนี้ไพตั้งใจทอให้ได้3สี คือย้อมจากเปลือกมะยม เปลือกผลมะพร้าว และย้อมจากสีย้อมผ้าคือสีกลีบบัว เลยต้องย้อมเส้นยืน3รอบค่ะ การย้อมเส้นยืนหลายสี เราจะมัดส่วนที่ยังไม่ย้อมไว้สำหรับการย้อมสีจากเปลือกมะพร้าว และสีกลีบบัว ฝากพี่ๆติดตามในคลิปต่อไปด้วยค่ะ การย้อมนั้นเราจะแช่เส้นไหม ไว้ในน้ำที่ต้มพออุ่น ใช้เวลาประมาณ 15 นาที ระหว่างนี้เราก็เคลื่อนเส้นไหมเป็นระยะ สีจะได้ติดอย่างสม่ำเสมอ จากนั้นก็นำมาล้างน้ำสะอาดจนน้ำใส แล้วผึ่งลมให้แห้ง ในระหว่างผึ่งลม เราก็ถกหรือตีเส้นไหมให้แตกออก เพื่อไม่ให้เส้นไหมติดกันค่ะ เมื่อเส้นไหมแห้งแล้ว เป็นอันเสร็จในขั้นตอนย้อมค่ะ มาที่ขั้นตอนที่ 4 คือขั้นตอนการเตรียมเส้นไหมก่อนนำไปทอค่ะ หลังจากปอยไหมที่ย้อมสีแห้งแล้ว เราก็เอาปอยไหมเข้ากง เพื่อปั่นเข้าอัก จากนั้นปั่นจากอักเข้าหลอด เพื่อนำไปปั่นเกลียวเส้นไหม หรือคนอีสานจะเรียกขั้นตอนนี้ว่าแก่งไหม คือเป็นลักษณะของการแกว่งมือ ตอนปั่นเกลียวนั่นเองค่ะ การปั่นเกลียวไหมสำคัญมาก เพราะการปั่นเกลียวไหม เป็นการเพิ่มความเหนียวแน่นกลมเกลียวในเส้นไหม จะทำให้ได้ผ้าทอที่เงางาม ไม่เป็นขนค่ะ หลังจากที่ปั่นเกลียวไหมเสร็จแล้ว จากนั้นก็ปั่นไหมเข้าหลอด ทีนี้หลอดจะเป็นหลอดเล็กนะคะ ขนาดพอดีที่เข้ากระสวยได้ หลอดไหมที่อยู่ในกระสวย เราเรียกว่าเส้นพุ่งค่ะ ส่วนไหมทางเครือหรือเส้นยืน เราจะปั่นเกลียวไหมก่อนนำมาค้นเครือหูก แล้วค่อยนำไปย้อมค่ะ ในขั้นตอนนี้เราจะได้เส้นไหมที่พร้อมทอแล้วค่ะ มาที่ขั้นตอนที่ 5 ก็จะเป็นขั้นตอนการทอ การทอผ้าไหมสีพื้น เส้นพุ่งเราจะทอสลับสวย เพื่อให้เส้นไหมมีความสม่ำเสมอค่ะ ส่วนทางเครือหรือเส้นยืน ก่อนไหมจะเคลื่อนถึงฟืม เราจะทำการหวีเสียก่อน เราเรียกขั้นตอนนี้ว่าหวีหูก ก่อนหวีเราก็จะปะพรมด้วยน้ำซาวข้าว หรือน้ำแช่ข้าว พรมให้ชุ่ม ขณะที่เราหวีหูก ต้องมีคนมาช่วยเหยียบเขาหูกทีละข้าง สลับไปมา หวีจนเส้นไหมที่ชุ่มเริ่มแห้งจึงเริ่มทอได้ค่ะ ในขั้นตอนนี้เราก็จะทอไปเรื่อยๆจนกว่าจะเสร็จค่ะ
ขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะ หากพี่ๆดูคลิปแล้วชอบหรือไม่ชอบช่วยคอมเมนต์บอกใต้คลิปนี้ด้วยนะคะ อยากให้ไพทำคลิปเกี่ยวกับผ้าไหมเรื่องอะไรก็ช่วยคอมเมนต์บอกใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ พี่ๆที่สนใจสั่งซื้อผ้าไหม ทางร้านมีผ้าไหมมัดหมี่ ผ้าไหมสีพื้น ผ้าไหมทอยกดอก ผ้าไหมมัดหมี่ และผ้าไหมพิมพ์ลาย จำหน่ายในช่องทางออนไลน์ทางหน้าร้าน Shopee ทางเพจ และไลน์เดี๋ยวไพจะแนบลิงก์ทั้ง 3 ช่องทาง ไว้ใต้คลิปนี้นะคะ แล้วเจอกันค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ